ทรงกราบทรงศีล เมื่อประธานสงฆ์ถวายศีลจบทรงสงพระบรมสารีริกธาตุและทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุลงในพระกรันแล้วพระราชทานคืนให้กับเจ้าพนักงานพระราชพิธีเพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานภายในพระมหาเจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ระหว่างที่ทรงสงพระบรมสารีริกธาตุพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาโดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเป็นประธานฝ่ายบรรพชิต สำหรับพระมหาเจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระธรรมมงคลยานเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลและพระอธิการพยุงชวนปัญโยเจ้าอาวาสวัดภูริทัตตธิราวาสร่วมกับศิษยานุศิษย์จัดสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นอาจาริยบูชาธรรมแก่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นอาคารทรงแปดเหลี่ยมระฆังคว่ำมีสองชั้นชั้นบนเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุและพระอธิธาตุหลวงปู่มั่นภูริทัตโตส่วนชั้นล่างเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมรวมถึงจัดแสดงภาพวาดจากความทรงจำของพระธรรมมงคลยานในกริยาอาขยานของหลวงปู่มั่นเช่นการเดินนั่งและนอนโดยพระมหาเจดีย์จะสร้างแล้วเสร็จในปีนี้ วัดภูริทัตตธิราวาสหรือวัดป่าบ้านหนองผือถือเป็นวัดสำคัญแห่งหนึ่งในสายวัดป่ากรรมฐานโดยเริ่มแรกพระอาจารย์หลุยจันทสาโรได้ธุดงค์หาที่วิเวกบริเวณนี้และมีดำริที่จะสร้างที่พักสงฆ์ชั่วคราวขึ้นเมื่อมีที่พักชั่วคราวทำให้พระสงฆ์สามเณรธุดงค์สัญจรมาอย่างไม่ขาดสายจึงพัฒนาเป็นวัดอย่างสมบูรณ์เริ่มแรกใช้ชื่อว่าวัดสันติวนารามต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดภูริทัตตธิราวาสได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปัจจุบันมีพระอธิการพยุงชวนะปัญโยเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษา ยี่สิบสี่ รูป ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างทั่วถึงสร้างความปลาบปลื้มใจแก่ราษฎรเป็นอย่างยิ่ง ด้วยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรกรณีเหตุการณ์ก่อการร้ายบริเวณรัฐสภาอังกฤษในกรุงลอนดอนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ความว่า สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองกรุงลอนดอนหม่อมฉันรู้สึกเศร้าสลดใจที่ทราบข่าวเหตุการณ์ก่อการร้ายบริเวณรัฐสภาอังกฤษในกรุงลอนดอนซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนมากหม่อมฉันขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังฝ่าพระบาทและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ประสบความสูญเสียจากเหตุการณ์อันร้ายแรงครั้งนี้พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล